สุตตะ สุตตะคือคำสอนพระพุทธเจ้าที่เราต้องขวนขวายในการเล่าเรียนศึกษาจดจำนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นั้นทุกวันนี้เราเริ่มต้นในการศึกษาภาคเพียรเล่าเรียนต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ถ้าเราเริ่มต้นในการภาคเพียรเล่าเรียนหนังสือพระพุทธเจ้าแล้วศึกษาในหลักคำสอนแล้วศึกษาในสุตตะ มยปัญญาของพระองค์แล้ว แสดงว่าได้องค์ประกอบข้อที่สามแล้ว ดังนั้นการที่เรามีสุตตะมาก ก็ไม่ต่างจากการสะสมอาวุธมาก เมื่อเรามีอาวุธเยอะเราจะสามารถไปลบลาฆ่าฟันกับศัตรูหมู่อาฆาต คือมารผู้มีบาป คือความคิดอันชั่วอันเลวของเราเอง คืออุปสรรคปัญหาในชีวิตเรา เราจะสามารถฝ่าฟันได้ด้วยการใช้หลักธรรมคำสอนของพระองค์ไปแก้ไขความทุกข์ ไปแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตของพวกเรากันเองทุกคนได้ เพราะฉะนั้นการมีสุตตะมากย่อมปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายได้ การมีสุตตะคือคำสอนพระองค์มากย่อมปลอดภัยต่อความทุกข์ทุกหลาทุกอย่างทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราได้ ดังนั้นใครมีสุตตมยปัญญาและหลักคำสอนของพระองค์มาก ย่อมนำมาซึ่งความสุขในปัจจุบันแก่เราได้